สวัสดีนะคะพบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์รอบที่สองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขานี่นะคะคุณยายกับหลานนะคะก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อืมกระท่อมปลายนาของน้องสาวนิมนต์พระมาฉันภัตตาหารเพลนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะกินหญ้าธรรมชาตินะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋ากินหญ้าธรรมชาตินะคะ หญ้าเยอะเลยนะคะโอ้โหดูหลานพร้อมทรัพย์เข้าสิ ดูสิ นี่นะคะมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางโน้นนะคะ พระก็ไปแล้วนะคะนี่นะคะกระท่อมปลายนานะคะ ยายนวลมาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้าช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่ให้ความเมตตาคุณยายนวลมาตลอดนะคะ เมื่อวานคุณแม่แหม่มคุณพ่อพรเทพก็ฝากของมาให้นะคะหลายอย่างเลยนะคะเป็นน้ำพริกนะคะเป็นขนมคุกกี้เป็นกาแฟนะคะกระติกน้ำ ใส่น้ำอุ่นนะคะสวยงามมากราคาแพงมากเลยนะคะก็กราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะคะก็ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญในความเมตตาของท่านยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยายนวลกับหลานพร้อมทรัพย์นะคะมาร่วมบุญทำบุญ ทำบุญนิมนต์พระมาฉันภัตตาหารเพลที่กระท่อมด้วยนะคะ นี่นะคะ เจ้าแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะเน่เน่ ยาเยอะ นี่นะคะ เออมาอีกแล้วล่ามไว้บ่ยายนวลล่ามไว้เหรอ เออ อาจ้าตีแตลบ นี่นะคะมาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนู่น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  หลานพร้อมทรัพย์นะคะ จะจะเอา เอ็มภาพนี่ นี่นะคะโอ้โหนัวเนียกันเลยนะคะหลานกับยายนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศหลายรอบนะคะวันก่อนๆก็ลงทุ่งนะคะ วันนี้ก็ขึ้นโคกนะคะ ตรงนี้ก็บริเวณนี้มีแต่ร่มนะคะ ร่มเยอะเลยเปลี่ยนมาตรงนี้ไม่ดีบ่ตานี่ลุงนี่ เปลี่ยนมาตรงนี้ให้กินแถวนี้นี่ อืม นี่นะคะคุณยายนวลนะคะ พร้อมซับลามลามไว้ด้วยบ่ นี่นะคะพร้อมซับรอยแม่ควานก็ต้องถอยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะอืม ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่ นะคะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณยายคุณยายมารับบุญนะคะคุณยายได้บุญเต็มๆกับหลานพร้อมทรัพย์นะคะ อืมก็บุญกุศลนี้แม่ควานก็ใส่ซองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบุญกุศลที่แม่ควานทำนี้นะคะ ก็ขอ มอบให้คุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะทุกท่านที่เข้ามาเมตตานะคะ ท่านเลยนะคะทั้งคุณ แม่แหม่มคุณพ่อพรเทพนะคะก็ท่านนะคะท่านช่วยมากเหลือเกินนะคะก็กราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงเลยนะคะ นี่นะคะภาพที่สวยงามมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาหาดูได้ยากนะคะเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ มาดูทางนี้นะคะมีกระท่อมปลายนานะคะ มีเอาเอาเอาติดนี่นะคะ มีการ ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วพี่น้องก็ร่วมกันรับประทานอาหารนะคะ มีหลายอย่างเลยวันนี้นะคะมีกุ้ง มีแกงไก่มีส้มตำนะคะมีหลายอย่างนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะธรรมชาติล้วนๆเลยมีแต่ต้นไม้นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ เจ้าของนานะคะโตไปก็คงได้คะแนนเยอะพอสมควรนะคะถ้า ขายหมดนี้นะคะนี่นะคะ อืมก็เดินมาประมาณสามกิโลนะคะกว่าจะมาถึงกระท่อมปลายนาของน้องสาวนะคะนี่นะคะคุณยายเปลี่ยนบรรยากาศนะคะอย่างน้อยๆได้เดินออกกำลังกายได้ ได้ทานหญ้าธรรมชาตินะคะนี่นะคะหญ้าธรรมชาตินะคะ นี่นะคะหญ้าธรรมชาตินะคะวันนี้ไม่เอายายนวลกลับง่ายหรอกค่ะก็จะกลับก็จะช่วงประมาณ บ่ายสองบ่ายสามนู่นเลยค่ะนี่นะคะแม่พรพังนวลจันทร์จ้าขอบคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปสวยๆไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพาดูกระท่อมแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะคะ พากันทำอาหารทานนะคะ ในกระท่อมนะคะกระท่อมกระท่อมปลายนานะคะมีสระน้ำด้วยนะคะมีสระน้ำด้วยนะคะ แม่ควานขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะบรรยากาศหลานยายนะคะอยู่กลางป่าเลยนะคะ ป่าเล็กๆนะคะเป็นป่าละเมาะนะคะแต่มีหญ้าก็พออุดมสมบูรณ์นะคะคุณพ่อคุณแม่ขานะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้ความเมตตานะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ